รัมบ้าแบบรำไปเรื่อยๆไม่มีที่สิ้นสุด เราเรียน Fine Art แล้วก็ทำงานเกี่ยวกับพวกของมือสองอะไรเงี้ย คือเป็นงาน installation ก็เลยชอบไปเดินเล่นหาของที่คนทิ้งแล้ว หรือว่าส่วนใหญ่ก็คือจะเป็นอะไรที่มันเกี่ยวกับของที่เป็นของธรรมดา หรือว่าเป็นของที่ถูกทิ้ง คนบ้าเขาจะไม่ยอมรับว่าตัวเองบ้า เหมือนเราชอบทำในสิ่งที่คนอื่นบอกให้เราไม่ทำออกจาก comfort zone ของคนปกติ จะสร้างแบรนด์จริงๆอะถ้าเป็นรัมบ้าแล้วก็เป็น Rumba Bor เนี่ยบอคือบริษัทรำไปเรื่อยๆอะฟรีสไตล์จริงๆ พอดีมาเจอเก้าอี้เชยตัวนี้ที่โรงงาน เคยผลิตมาประมาณ สิบ ปีที่แล้ว ก็เลยลองเอามาพ่นสี ลองใช้เป็นพลาสติกรีไซเคิลแต่ก่อนอะเขาใช้เป็น พี วี ซี แต่ว่าโรงงานที่เราคุยอยู่อะเขามีสีแดง สีเหลือง สีเขียว สีน้ำเงิน สีดำ ลองหยอดดูอีกสามหัวมันถึงจะออกมาเป็นสีที่เราหยอดอะ มันเซอร์ไพรส์เหมือนเราระบายสีเข้าไปในเก้าอี้นี้เองอะแล้วลายทุกอย่างมันออกมามันก็จะไม่เหมือนกัน เราไม่รู้ว่าตอนแรกอะคนจะมองเก้าอี้ตัวนี้ว่ามันมีเสน่ห์ไหม แต่พอเราเล่าเรื่องมัน kitsch อะมันแปลก คือเราเป็นคนชอบของอะไรที่คนมองข้าม หนูยกตัวอย่างหนูสะสมอิฐขนาด แล้วก็ลายมันก็ไม่เหมือนกัน geometry ของของธรรมดาพวกเนี้ยมันทำให้ของธรรมดาพวกนี้มันน่าสนใจ